ผู้ว่าประจวบแถลงแล้ว ขนิษฐาสาวการเงินสุดแสบ โกงไปเกือบ 40 ล้านบาท ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบ เปิดจวนแถลง กรณีพนักงานราชการหญิงวัย 28 ปี โอนเงินงบประมาณผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เข้าบัญชีที่ผูกไว้กับเว็บพนันออนไลน์ ยอดความเสียหายจริงกว่า 39 ล้านบาท พบมีการปลอมเช็ค 78 ครั้ง กังขาตั้งคนในหน่วยงานตรวจสอบกันเอง วันที่ 30 มิถุนายน จากกรณีนางสาวขนิษฐาหอยทอง อายุ 28 ปี พนักงานราชการ ตำแหน่งพนักงานการเงินและบัญชี สำนักงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยักยอกเงินจำนวน 33.9 ล้านบาท และถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 29 มิถุนายน ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพัลลภ สิงหเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายธีรพันธ์ นันทกิจ นายภิรมย์ นิลทยา นายอาคมเจริญอาจ รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายกิตติพงษ์ สุขภาคกุล ปลัดจังหวัด นางสาวเกศริน ภัทรเปรมเจริญ คลังจังหวัดพลตำรวจตรีสุรศักดิ์สุขแสวง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมแถลงข่าว กรณีลูกจ้างสำนักงานจังหวัด ยักยอกเงินจำนวน 33.9 ล้านบาท จากการกระทำความผิดปลอมแปลงเอกสาร และนำเงินงบประมาณทางราชการ ออกจากระบบการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วโอนผ่านบัญชีตนเองไปหลายบัญชี พนักงานสอบสวนนำตัวผู้ต้องหาดำเนินคดีที่สภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์ และศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไม่อนุญาตให้ประกันตัว ฝากขังที่เรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนแล้วนั้น ต่อมาคณะสอบสวนสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์ และตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าผู้ต้องหามีพฤติการในการกระทำความผิด ใช้โอกาสที่ตนได้รับความไว้วางใจจากผู้ถือบัตรในการเข้าระบบเบิกจ่ายเพื่อสร้างข้อมูลในระบบส่งไปยังคลังจังหวัดพิจารณาอนุมัติเบิกจ่าย จากนั้นข้อมูลจะถูกส่งไปยังกรมบัญชีกลาง เพื่อจ่ายเงินเข้าบัญชีหลักของผู้ขายโดยตรง ในกรณีนี้เบิกจ่ายเข้าบัญชีญาติเป็นจำนวนเงิน 33,615,700 บาท ผู้ต้องหานำสมุดเช็คไปปลอมลายมือชื่อผู้สั่งจ่าย ซึ่งต้องใช้ผู้ลงนามอนุมัติ 2 ใน 5 คน เรียกเก็บเงินจากธนาคาร ผ่านบัญชีสำนักงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นจำนวนเงิน 5,955,451 บาท 50 สตางค์ โดยเงินส่วนหนึ่งสั่งจ่ายไปยังบัญชีญาติ 2 คน รวมการกระทำผิดจำนวน 166 ครั้ง รวมเป็นเงิน 51,351 บาท 50 สตางค์จากนั้นได้โอนเงินกระจายเข้าสู่บัญชีตนเองจำนวน 14 บัญชี และตรวจสอบพบว่าเงินไหลเวียนไปยังบัญชีที่ผูกไว้กับเว็บไซต์การพนันออนไลน์ ซึ่งมีความผิด 1. เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่ง หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต 2. เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสาร กรอกข้อความลงในเอกสาร หรือดูแลรักษาเอกสาร กระทำการปลอมเอกสารโดยอาศัยที่ตนมีหน้าที่นั้น 3. มีความผิดฐานลักทรัพย์เป็นเงินของทางราชการโดยใช้กลอุบาย 4. ความผิดฐานทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้น เอาไปเสียหรือทำให้สูญหาย หรือไร้ประโยชน์ ซึ่งพินัยกรรมหรือเอกสารใดของผู้อื่น ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน 5. ความผิดฐานปลอมเอกสารสิทธิ์อันเป็นเอกสารทางราชการ และใช้เอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการที่ได้ปลอมขึ้น ผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงการตั้งคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริง ที่มีปลัดจังหวัดเป็นประธาน พบว่ามีการตั้งคนในสำนักงานจังหวัดจำนวน 3 ใน 5 รายทำให้เกิดความคลางแคลงใจถึงความโปร่งใสในการตรวจสอบ ผู้ว่าราชการจังหวัดจึงเปลี่ยนชุดคณะกรรมการตรวจสอบใหม่ทั้งชุด โดยใช้บุคลากรภายนอกหน่วยงาน และในวันพฤหัสนี้ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบจากกระทรวงมหาดไทย จะร่วมตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วย มีรายงานข่าวล่าสุดได้มีคำสั่งให้นายประชิดวงศ์ประภารัตน์หัวหน้างานการเงิน หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว ภายหลังพบความบกพร่อง เนื่องจากได้รับรายงานว่าเช็คงบประมาณจังหวัดหายไป 6 ฉบับ ยังไม่มีการแจ้งความเช็คหาย ถือว่าส่อพิรุธอย่างไรก็ตามยังไม่มีการสั่งย้ายราชการในสำนักงานจังหวัดแต่อย่างใดสำหรับความเสียหายทางราชการ 39.2 ล้านบาท มาจากงบเงินฝ่ายคลัง หรือเงินประกันสัญญา 9.6 ล้านบาท เงินแก้ไขปัญหาหรือเงินภัยแล้ง 23.6 ล้านบาท งบจังหวัด 5.9 ล้านบาท เงินอื่นๆ 2.5 ล้านบาท รวมแล้วประมาณ 39.2 ล้านบาท และมีการปลอมแปลงเช็คธนาคารจำนวน 78 ครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ